ตามสัญญานะจ๊ะ โอทอปชวนชิม มาดูกันว่าเขามีของกินอะไรบ้าง โซนเนี้ยเป็นโซน3หมายถึงฮอ3 Challenger ฮอ3นะจ๊ะ มีของกินก็มีอิสลามอยู่ 3-4 ร้านค้าแหละ แต่ถือว่าอร่อยมาก เรียกว่าทุกร้านน่ะอร่อยเพราะอะไร เพราะเขาคัดสรรมาจากจังหวัดอยู่แล้ว ไม่อร่อยหรือทำไม่สะอาดเนี่ยเขาไม่ให้มาขายหน้าในเนี้ย แต่ละคนเนี่ยเขาทำเป็นคล่องมากเลย กว่าจะได้มาขายในเนี้ยต้องสร้างชื่อเสียงมาพอสมควรนะ ไม่ใช่จู่ๆใครก็มาขายได้ น่าจะเป็นโซนที่ได้รับเงินมากที่สุดละโซนเนี้ย เพราะว่าร้านค้าเนี่ยใครๆมาก็ต้องมากิน ไม่ใช่แต่ลูกค้าภายนอกนะ ร้านค้าที่มาขายข้างในเนี่ย 2,000 กว่าร้านค้าเนี่ยก็ต้องมากิน และการกินเนี่ยไม่มีใครเกี่ยงราคาเลย ยังไงก็ต้องซื้อกิน เรียกว่ากินทุกมื้อในเนี้ยได้เลย ไม่ต้องซ้ำ ถ้าใครได้มาขายในโซนเนี้ยรับประกันโกยเงินกลับบ้าน วันละหมื่นสองหมื่นได้อย่างสบายเลยแหละ ละออฟาร์มน่ะยังอยากเข้ามาขายในนี้เลย แต่ความสามารถไม่ถึง เพราะนอกจากคล่องตัวแล้วเนี่ย วัตถุดิบสำคัญมาก ต้องมีอย่างเพียงพอสำหรับ10 วัน ยิ่งช่วงเวลาเร่งด่วนช่วงเที่ยงเนี่ยนะ มือเป็นระวิงเลย แต่ที่ถ่ายมาให้ดูเนี่ย อีก 20 นาทีกลับบ้านนะ เขายังขายได้ขนาดเนี้ย งานนะเขาเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 3 ทุ่ม พ่อค้าแม่ค้าน่าจะเหนื่อยน่าดูเชียวแหละ แต่ก็สมกับเงินที่ได้มานะ คิดว่าคุ้มอยู่แหละ เนี่ยของอยุธยานะ บังอิมรอน เขามาบ่อยๆ โอ้โห 4-5 คนเลยนะ บูธเนี้ย ทำกันสดๆอย่างนี้แหละ ละออฟาร์ม